สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะพยากรณ์ดวงชะตานะภาพรวมประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์ได้รับชมรับฟังกันนะครับ จะได้เตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆนะครับ ว่าจะมีความเป็นไปอย่างไรบ้างกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์เองนะครับ ซึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ตลอดทั้งเดือนเลยนะ มีดาวพระเสาร์ยังคงกลุ่มลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมภ์อยู่นะครับ พระเสาร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะ บางทีอาจจะเกิดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ทันจะตั้งตัวเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ อาจจะมีความวิตกกังวล มีความเครียดอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีดาวพระเกตเองเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมภ์อยู่ในช่วงระยะนี้ อาจจะทำให้เป็นคนที่เรียกว่ามีลางสังหรณ์แม่นสักนิดหนึ่งนะ ฝันแปลกๆ หรือมีเรื่องราวที่อยากจะเดินทางนะครับ ไป เข้าวัดเข้าวาทำบุญนะครับ ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีกุมภ์เองนะครับ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ก็คือดาวพระราหูนะครับ ดาวพระราหูสถิตอยู่ที่ราศีเมษในเรือนสหชาติของลัคนาทำให้ ชาวลัคนาราศีกุมภ์เองเนี่ยจะเข้าไปผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงนะ การเดินทางต่างๆนะครับ อยู่กับคนใกล้ชิดคนรอบตัวอยู่กับสังคมแวดล้อมต่างๆ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวดาวพระราหูเองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสด้วยนะ เป็นซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับ ก็จะมีความผูกพันนะ อยู่กับเรื่องของการเงินเรื่องของรายได้ต่างๆ เรื่องของโชคลาภความสำเร็จต่างๆในช่วงระยะนี้นะครับ เพราะพระพฤหัสเองมีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับ ซึ่งตัวแทนการเงินโดยตรงของชาวลัคนาราศีกุมภ์เองเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ ดาวพระพฤหัสเองสถิตที่ราศีเมษนะในเรือนสหชาติของลัคนาทับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ด้วยนะครับ เรียกว่า เงินเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้เงินมานะครับ ไม่ได้ยากเย็นนักนะครับ มีเงินที่ได้มาจากการทำเอกสารสัญญาต่างๆนะ ตัวแทนนายหน้านะครับนะ การตกลงซื้อขายต่างๆ การทำธุรกรรมต่างๆนะครับ แต่การได้มาของเงินของรายได้ต่างๆเนี่ย คือมักจะได้มาแล้วก็ต้องมีเรื่องราวที่ต้องนำไปแก้ไขปัญหาเรื่องราวของชีวิตของตัวเองในช่วงระยะนี้ เกี่ยวกับเรื่องของอาจจะซ่อมรถซ่อมบ้านนะ มีปัญหาเกี่ยวเรื่องหลักทรัพย์ต่างๆ หรือมีเรื่องราวที่จะเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ ใน หมู่เครือญาติของชาวลัคนาราศีกุมภ์เองในช่วงระยะนี้นะครับ แต่ถือว่าเรื่องราวทางการเงินโดยตรงของชาวลัคนาราศีกุมภ์เนี่ยค่อนข้างจะมีเงินถึงตัวนะ หาเงินได้ไม่ยากเย็นนักนะครับ แต่ก็มีเรื่องราวที่ต้อง จ่ายออกไปรออยู่ นะครับ ส่วนเรื่องราวของหน้าที่การงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีกุมภ์เองนะครับ ตัวแทนการงานเองนะครับ ก็คือ ดาวพระอังคาร นะครับ ดาวพระอังคารเองสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะ มีตำแหน่งเป็นนิจ นะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนอริของลัคนาแต่พระอังคารเองอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะเป็นคู่มิตรซึ่งกันและกันความเป็นนิตก็เรียกว่าอาจจะหมดสภาพไปนะฟื้นตัวขึ้นมาทำให้มีกำลังเข้มแข็งขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าการงานพออยู่ในอริเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เรียกว่างานของชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยต้องเป็นงานที่ต้อง เจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคเจอกับกับคู่แข่งนะ นะครับมากมายพอสมควรในช่วงระยะนี้นะครับปัญหาที่เข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันก็จะมีเรื่องราวซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานซึ่งอยู่ในหน่วยงานองค์กรขนาดใหญ่งานที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพันธสัญญาต่างๆนะครับงานที่มีอาจจะมีหมู่เครือญาตินะหรือคนใกล้ชิดใกล้คนสนิทสนมเนี่ยเข้ามา ข้องเกี่ยวด้วยอาจจะนำเรื่องราวของปัญหาต้องมาช่วยแก้ไขเรื่องราวต่างๆนะครับแต่ก็เป็นการเรียกว่าเข้ามาช่วยเสริมช่วยสนับสนุนในสิ่งที่ดีๆนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตานั่นแหละแต่ว่าเป็นปัญหาที่ชาวลัคนาราศีกุมเองก็ต้องเจออย่างแน่ๆที่ต้องแก้ไขเรื่องราวต่างๆตรงนี้นะครับบางทีอาจจะต้องมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องงานต่างๆนะครับของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงระยะนี้นะครับถือว่า ค่อนข้างจะ ไม่มีอะไรที่ มีผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพโดยตรงของชาวลัคนาราศีกุมนะครับแต่ว่าดาว พระอังคารนั้นจะยกย้ายในวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับก็เรียกว่าเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีสิงห์เนี่ยเล็งดาวพระเสาร์ที่ซึ่งกลุ่มลัคนาของชาว ลัคนาราศีกุมอยู่ในช่วงระยะนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะเรื่องของ ปัญหาสุขภาพสักนิดหนึ่งนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ในช่วงสิ้นเดือนไปแล้วนะครับตรงนี้อาจจะต้องติดตามรับชมรับฟังจากครูพีอีกครั้งหนึ่งในคำพยากรณ์ของเดือนหน้านะครับเพราะว่าดาวนั้นยกย้ายในช่วงสิ้นเดือนพอดีนะครับแต่ว่าเรื่องราวของสุขภาพโดยตรงในช่วงตลอดเดือนมิถุนายนนี้ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เรียกว่าดีอยู่กับดวงชะตานะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ มีผลเสียหายต่อดวงชะตาโดยตรงนะครับ ส่วนเรื่องราวของ ครอบครัวความรักต่างๆของชาวลัคนาราศีกุมนะครับตัวแทนคนรักก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์เนี่ยเรียกว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนพันธุของลัคนาแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วย นะครับคนที่ มีคู่นะมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับในช่วงระยะนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์เองก็เรียกว่าอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยก็จะมีเรื่องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ หมู่เครือญาติต่างๆนะครับมีเรื่องราวที่ต้องเข้าไป เคลียร์ อาจจะมีเรื่องราวของปัญหามีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง นะครับเพราะว่าพระอาทิตย์เองเนี่ยช่วงต้นเดือนแหละตั้งแต่วันที่สองไปเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธด้วยนะพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยส่วนหนึ่งนะครับอาจจะมีเรื่องราวที่ต้อง มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นได้หรือมีเรื่องราวซึ่งเรียกว่าเรื่องราวของปัญหาครอบครัวเนี่ยมีการสูญเสียนะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะครับสำหรับบางคนบางท่านเนาะในช่วงระยะนี้นะครับส่วนคนโสดเนี่ยนะครับพอดาวพระอาทิตย์อยู่ที่ราศีพฤษภเรือนพันธุเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพุธแล้วก็ดาวมฤตยูด้วยเนี่ยบางคนบางท่านนะมีเรื่องราวที่อาจจะมีการได้เริ่มต้นนะ ความรักใหม่ๆกับใครบางคน หรือบางคนมีการเลิกลากัน นะครับเกิดขึ้นได้มีเรื่องราวที่ต้องใช้ความอดทน เป็นบททดสอบของชีวิตมีเรื่องความต้องห่างไกลกันห่างเหินกันเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับแต่พอหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะกลางเดือนไปแล้วนะดาวตัวแทนคนรักคู่ครองดาวพระอาทิตย์มีการยกย้ายนะครับจากราศีพฤษภเนี่ยเข้าสู่ราศีมิถุน นะครับเรียกว่าเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะของลัคนามีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะอาจจะมี ข่าวดีนะอาจจะมีการได้บุตรหลานเพิ่มเติมนะมากขึ้นนะครับในครอบครัวในช่วงระยะนี้ถือว่าเป็นข่าวดีจะทำให้เรื่องราวของ ครอบครัวเนี่ยเรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับยิ่งหลังจากวันที่สิบแปดมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธยกย้ายตามมาตำแหน่งเป็นเกษตรในเรือนปุตตะของลัคนาด้วยตอกย้ำความมั่นคงนะถือว่าเรื่องราวความรักเนี่ยผ่านปัญหามาแล้วคนมี ครอบครัวก็เรียกว่าจะมี ความมั่นคงที่ชัดเจนมีความสุขกันมากขึ้นนะครับเรียกว่า มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับครอบครัวแน่นอนนะครับของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับส่วนคนโสดเนี่ยนั่นเรียกว่าพอหลังจากวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย บางคนมีเรื่องราวที่เจ็บช้ำน้ำใจมาในช่วงแรกนะแต่พอสิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยบางคนได้พบเจอกับความรักใหม่ๆ นะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ นะครับในช่วงระยะนี้เนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาติดพันพัวพันเป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่านะ แล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับยิ่งหลังจากวันที่สิบแปดมิถุนายนไปแล้วเนี่ยนะเรื่องราวความรักมีความชัดเจนดีในระดับที่เรียกว่าดีมากนะครับมีความมั่นคง นะครับบางคนเนี่ยจะได้พบเจอกับคนต่างถิ่นต่างแดนคนไกลนะครับบางคนก็เจอคนที่อายุน้อยกว่ามากๆนะหรือไม่ก็อายุอาจจะมากกว่าก็มีความเป็นไปได้ นะครับแต่ว่าเรื่องราวต่างๆของความรักเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นความรักที่ค่อนข้างจะมีความลงตัวหลังจากวันที่ สิบแปดมิถุนายนเป็นต้นไปของชาวลัคนาราศีกุมเอง นะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีกุม นะครับไม่ได้ ดูไปจนถึงกระทบถึงพื้นดวงของคนใดคนหนึ่งนะครับตรงนี้ยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็กดไลค์นะเป็นกำลังใจกับครูพีด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามครูพีไว้นะครับจะได้มาอัปเดตนะรับชมรับฟังแล้วก็ตั้งรับเรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกันตรงไหนดีเตรียมตัวตั้งรับไว้นะครับตรงไหนที่ไม่ดีก็เตรียมตัวตั้งรับอีกเช่นเดียวกันใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับเพราะว่า ทุกเรื่องราวของการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์จากดาวจรนะครับ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับบางคน แต่ให้ดูเอาไว้ฟังเอาไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้ สวัสดีครับ